วันนี้นะคะพวกเรามาเล่นเกมเก็บลูกบอลนะคะ โดยแบ่งเป็นสีละ เก็บลูกบอลทีละหนึ่งลูก เอาไปใส่ แล้วก็วิ่งมาเก็บลูกที่สองแล้วก็เอาไปใส่ วิ่งมาเก็บลูกที่สามแล้วก็เอาไปใส่ แล้วสุดท้ายก็วิ่งมาแตะบอลที่บอลสี
แดง
แดงนะคะ
ฝ่ายชนะ
ใครแตะบอลก่อนคนนั้นเป็นจับบอลขึ้นมาก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะ แผ่นดินถอยถาดออกมา ประจำจุดที่หนึ่งสีแดงแผ่นดิน ประจำจุด อันนี้คือดีม
เข้าแล้ว
ประจำจุดสีน้ำเงินคือดิว ประจำจุดสีเหลืองคือ กองนะคะ พร้อม เร็ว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 เฮ้ยกองไม่กอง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 ฟาวกองฟาว เมื่อกี้มีคนฟาวนะคะ เด็กยังไม่เข้าใจนะคะ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ สาธิตให้ดูใหม่พ่อสาธิตให้ดูใหม่ตอนแรกสาธิตไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะฟังดูก่อนดูก่อนลูก
ดีมฝั่งนี้ใช่ไหม
พี่ก้องดู
พอ ลูก
เหมือนแผ่นดินนะทำถูกอยู่แล้วเมื่อกี้แหละ
เก็บอันที่สาม
ไม่ใช่เก็บสองมือ
เก็บหนึ่งลูกแล้วก็วิ่งมาแตะบอล
เก็บ เข้าใจไหมเข้าใจไหมลูก หนูเข้าใจไหมครับ เข้าใจนะ เก็บได้ทีละกี่ลูก หนึ่ง เก็บได้กี่ลูกครับ ลูกเดียวโอเค พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมอันนี้แพ้แล้วสงสารที่ดูเมื่อกี้ไม่วอร์มด้วย
เมื่อกี้วอร์มอ่ะ
พร้อม
เร็ว เร็ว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 ดูช่วยกันนะคะดูช่วยกันนะคะ เร็ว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  เอ้ ใครชนะใครชนะ พี่ดิวเย้ รอบนี้เปลี่ยนผู้เล่นแล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายด้วยนะคะผู้เล่นเป็นพี่โฟกัสจากแผ่นดินเป็นพี่โฟกัสใครทำเสร็จก่อนแล้วขี่จักรยานคันนี้ก่อนจะเป็นผู้ ชนะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ พร้อมครับอุ้ยพร้อมอยู่คนเดียวอ่ะ ดูทุกคนเลยนะใครทำผิดนะ แผ่นดินดูนะ
เร็ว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 เฮ้ยไวมากไวมากแชมป์จะเป็นแชมป์ไหมแชมป์จะเป็นแชมป์ไหมจะเป็นแชมป์ไหมครับทำแชมป์ต่อไหม
เร็วเร็ว ใครแปะก่อนเสื้อเหลืองแปะก่อนนะ
ครับแชมป์เหมือนเดิ
เย
ม
้
แชมป์โชว์
สมกับเป็นเด็กป.3 จริงๆ
แชมป์โชว์ท่า
<laughs> โชว์โชว์อ่ะโชว์เฮ้ย โอเค สนุกสนานนะคะคลิปนี้ได้ความสนุกสนาน
ด้วยความ
ไหวพริบ
ไหวพริบคล่องแคล่วว่องไว นะครับก็สนุกสนานด้วยเป็นให้เด็กๆนันทนาการนะโอเควันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะเราจะพยายามหาคลิปหาอะไรต่างๆมาให้ รับชมบ๊ายบาย